สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ข้อ 9 ยังไม่เขียวนะคะ พอเรากดเข้าไปในข้อ 9 เนาะมันยังเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ เนี่ย แล้วทีนี้พอเราไปกดในกระเป๋าตังค์ใช่ไหมคะ เรากดในกระเป๋าตังค์เนี่ยนะคะ ก็มันจะบอกว่ากระเป๋าเนี่ยต้อง active มันจะมีปุ่มสองปุ่มนะคะ active แล้วก็ on ramp ขอให้ทุกท่านกดคำว่า active wallet แล้วมันจะมีข้อความขึ้นมา แล้วบอกว่าให้เรายืนยันคือ load wallet แล้วกระเป๋าได้ยืนยันแล้ว แล้วเขาให้กดคำว่า load wallet นะคะ ภาษาอังกฤษข้างล่างนะ load wallet ไม่ต้องวางวลีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาเลยค่ะ wallet เนี่ยค่ะ เรียบร้อย นี่คือทำการได้แล้วนะคะ เดี๋ยวครูดาจะโอนนะคะเหรียญเข้ามาในบัญชีของคุณปู่นะคะ เดี๋ยวครูดาจะลองโอนเหรียญจากบัญชีครูดาเข้าบัญชีคุณปู่นะคะ ก็จะเป็นการโอนเงินแล้วครูดาก็จะจ่ายด้วยQR code ของท่านนะคะ ก็คือสแกนจ่ายนะคะ allow up สแกนจ่าย โอเค เห็นไหมคะ ขึ้นแล้ว เอาก็โหลดกระเป๋าเงินขึ้นมา นี่ครูดาทำครั้งแรกเนี่ยสแกนจ่ายเนี่ย บอกแล้วว่าทุกอย่างรวมอยู่ในแอปเราหมดแล้วเนาะเอาปลดล็อกเราก่อนนะคะ ในแอป Pi Browser เรา แล้วสมมติว่าครูดาจะโอนไปเข้าบัญชีคุณปู่1เหรียญครูดาทดสอบนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งนะคะ กดส่งเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ยยืนยันกระเป๋านี้ เราต้องเช็คกระเป๋านิดหนึ่งนะคะ GA2L นะคะ กลับมาดูนิดนึง เอ๊ะ ตรงประเด็นเลยค่ะ น้องสุชี้ขึ้นไปข้างบนหน่อยลูกเห็นไหมคะ GA2L2 เรียบร้อยค่ะ ยืนยันนะคะเดี๋ยวเรามาดูบัญชีของคุณปู่กันนะคะว่า อ่ะเรียบร้อยการโอนสำเร็จ ตึ้ง เดี๋ยวเราก็มา refresh นิดหนึ่งกลับมา เข้า <laughs> ของบัญชีคุณปู่แต่ใบหน้าหมอม้านะ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ เข้ามาแล้ว ก็คือมันมีค่าแก๊สการโอนนะคะ 0.01 นะคะ โอ้ ทุกท่านคะยินดีด้วยนะคะ ในที่สุดก็คือเมื่อกี้ตอนนั่งอยู่อะว่ามันมีความสุขเหมือนอีกละมาเล่าสิ่งดีๆให้ฟังอีกแล้วว่ามันมีพลังงานบอกว่ามันพร้อมแล้วนะ ที่จะต้องขับเคลื่อนเนี่ยค่ะบัญชีที่ค้างอยู่ในระบบอะค่ะ